It all just sounds like ooh, ooh. Too young, too dumb to realize that you should have bought me flowers and held my hand. Should have gave me all your hours when you hit the chains. Take me to every party, 'cause all I wanted to do was dance. Now, baby, I'm dancing, but I'm dancing with another man. Although it hurts, I'll be the first to say that you were wrong, wrong. Oh, you know it's probably much too late to try and apologize for your mistakes, but I just want you to know I wish upon me flowers. I wish you held my hand, gave me all your hours when you hit the chains, did all the things you should have done when you were my man.
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อแบมค่ะ
น้องพูดว่าอะไรอ่ะ
แบมค่ะแบม
แบมแบมแบม
<laughs> ของเล่นเยอะมากเลย
ที่พูดนี่คือชอบหรือว่ารำคาญลูก
<laughs> ชอบเลยค่ะ
โอ้น่ารักมาก
ยังมี <laughs> แบมอายุเท่าไหร่จ๊ะ
อายุ14ค่ะ
คืออยากจะบอกน้องแบมนะว่าหนึ่งคือภาษาอังกฤษแข็งแรงมาก มันทำให้แบบเพลงมันสมบูรณ์มาก น้องเหมือนน้องเข้าถึงเพลงได้ดีนะคะ การร้องก็ถึงแบบมาตรฐานที่ฝรั่งเขาร้องกันนะ
สำหรับพี่นะคะแบมครบเครื่องอ่ะพูดง่ายๆคือสำเนียงเพลงแบมดีมากๆนะคะแล้วก็ความอารมณ์เพลงความเข้าใจเพลงโน้ตแต่ละโน้ตคือมันใช่เลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยังมี
หนูชอบเพลงหนึ่งของพี่ติ๊กอะค่ะ
เพลงอะไรจ๊ะบอกมาเลย
แรงไม่ยอมเปลี่ยนปลั๊ก
เฮ้ย
โอ้โห
พวกเดียวกันนี่แรงไม่ยอมเปลี่ยนปลั๊ก
เหมาะสมกันมากๆค่ะค่ะ
ดูไปแล้วนี่ก็สองคนก็น่าจะอยู่ด้วยกันได้ดีนะ
เฮ้ยพวกเรานี่พวกเคมีเดียวกันนะเนี่ยฮะ
ลองได้ไหมแรงไม่ยอมเปลี่ยนปลั๊กเนี่ย
ฟ้ายังมีมน ฝนยังมีวันแลง สลากยังมีกินแบ่ง
หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง น้ำมันยังมีหมด รักยังมีวันลา
แต่หากจะให้ล้างใจ
หมดจะลืมเธอไป ไม่มีทางเป่านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอิน
ในหัวใจ อยากหลอกตัวเองลืมเขา
สักที
แล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปก็รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนแต่เปลี่ยนยังไงทำไมรักยังไม่เหมือนเดิม โอ้ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
โอ้ ก็รักเธออยู่
อย่างนี้
อยู่อย่างนี้ ได้ยิน
ไหม
ก็รักเธอมาก
แค่ไหน
ได้ยิน ไหมเข้าใจ
ไหม
รักไม่ยอม
เปลี่ยนแปลง
สามอันก็ยังเล่นนะนั่นน่ะ
ไปนั่งโต๊ะพี่เลย
จะ
เดี๋ยวก่อนพี่ติ๊กอยู่ตรงนั้นพี่ติ๊กอยู่ตรงนั้นน้องแบมเชิญพี่ติ๊กอยู่ตรงนั้นก่อน
ทำอะไร พี่ติ๊ก ค่ะ
อยู่ตรงนั้นก่อนเชื่อหนูน้องแบมเชิญนะคะเชิญนั่งก่อนหนูมีแบบทดสอบว่าพี่อยากได้น้องแบมไปร่วมทีมติ๊กชิโร่มากแค่ไหน เข้ามาค่ะพี่
เฮ้ยไฟไม่ติดอ่ะ
ไฟไม่ติดจริงๆด้วย จริงๆเราก็โอตาคุเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ไม่ติดอ่ะมาดิมาดิให้เธอเป็นอัศวินของเรา เดี๋ยวมาถ่ายรูปเซลฟี่กันวันเดือนปี
เออ ไปกันใหญ่เลย
ให้ไปเลย ให้ไปกดเล่น ให้จริงๆนะ
จริงเหรอ
จริงสิ
ยินดีด้วยนะคะ